ราฐออนไลน์ครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมนะฮะ มา ทัวร์เมืองเขมราฐนะครับ เป็นอำเภอเล็กๆครับที่ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับเขมราฐออนไลน์วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปยัง เทศบาลตำบลเขมราฐนะฮะ ที่กำลังทำการจัดสร้างใหม่อยู่นะครับ จะมีห้องเช่าอพาร์ตเมนต์นะครับอยู่ นะครับ เป็นตัวอำเภอเล็กๆนะครับ ประชากรยัง ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ อันนี้จะเป็นถนนเส้น ถนนประชาเกษมนะฮะ ประชาเกษม1นะครับ เป็น ซอยที่เต็มไปด้วย บ้านพักอาศัยนะฮะ ของผู้คนนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเส้น ทางข้าง เทศบาลนะครับตำบลเขมราฐนะครับ เขมราฐออนไลน์พาท่านผู้ชมนะครับมาชม เทศบาล ที่กำลังทำการก่อสร้างนะครับปรับภูมิทัศน์นะครับ ปรับภูมิทัศน์ใหม่นะฮะ บริเวณนี้นะครับ ไม่สามารถเข้าไปได้เลยนะครับเพราะว่าทำการปรับบริเวณ เส้นทางด้านข้างใหม่นะครับ สำหรับเส้นทางนี้นะครับจะเป็นเส้นหน้าเทศบาลตำบลเขมราฐนะฮะ จะวิ่งไปยัง เขตบ้านเหนือเขมราฐนะครับ เขตบ้านเหนือนะฮะ เส้นทางนี้ วันนี้ไม่ได้ลงจากรถนะครับเป็นทัวร์ที่ ดูเส้นทางนะครับ ในตัวอำเภอนะฮะ ดูลักษณะบ้านเมืองนะครับด้านข้างจะเป็นวัดนะครับ วัดโพเขมราฐนะครับ พอดีช่วงนี้เย็นๆนะครับผมเลยไม่ได้ ลงจาก บริเวณเส้นทางแถวนี้นะครับจะติดกับแม่น้ำโขงนะฮะ ติดกับแม่น้ำโขง เต็มไปด้วยร้านอาหารนะครับ ห้องพักนะครับหมู่บ้าน ที่ดินบริเวณริมโขงนะครับ ราคาค่อนข้างสูงครับซื้อกันตก ไร่ละ 7-8 แสนนะครับถึงล้านกว่าบาทเลยทีเดียวนะฮะ ซึ่ง เป็นที่น่าสนใจนะครับเพราะว่า บริเวณที่ดินที่ติดกับริมโขงนะครับก็จะได้บรรยากาศที่ ดีนะครับเหมาะ สำหรับ สร้างบ้านพักอาศัยนะครับหรือว่าจะเป็น ทำร้านอาหารนะฮะ อันนี้จะเป็น เส้นทาง ทางบ้านเหนือเขมราฐนะครับ อันนี้ผมกำลังจะพาท่านผู้ฟังนะครับท่านผู้ชมนะครับ เดินทางไปยัง ดอนเจ้าปู่นะครับ ดอนปู่ตานะครับ ดอนปู่ตาเขมราฐ เดินไปยังดอนปู่ตาคือเขมราฐนะครับ เต็มไปด้วยแมนชั่นนะครับ บริเวณแถวนี้นะครับ ค่อนข้างเจริญออกมากันเยอะครับผมเศรษฐกิจดีครับค้าขายก็เยอะครับ อำเภอเขมราฐนะครับค่อนข้างเยอะครับผม การพักอาศัยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับ อันนี้ผมกำลังเลี้ยวรถมาเข้ามายัง ดอนปู่ตานะฮะ ดอนปู่ตาเขมราฐนะครับ อันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาชม อนุสาวรีย์นะครับ พระเทพวงศานะครับ เป็นที่สักการะนะครับของ ชาวเขมราฐนะครับ พระเทพวงศากรรมนะครับเป็นผู้ก่อตั้งนะครับอำเภอเขมราฐครับ สวยงามครับ อันนี้จะเป็นบริเวณรอบข้างนะครับ ของ ตัวดอนเจ้าปู่ตานะครับ เป็นสถานที่นะครับอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่ชาวอำเภอเขมราฐนะครับให้ ความเคารพนับถือนะครับร่วมกันสักการะนะฮะ อนุสาวรีย์นะครับ ตัวนี้เป็นเส้นทางที่เราเดินทางนะครับเข้าไป เส้นทางเข้านะครับในตัวอำเภอครับผม ติดไฟแดงด้วยครับผม โอ้ย ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ เดินทางออกมาเรื่อยๆนะครับเป็นเส้นเลี่ยงเมืองนะฮะ อันนี้จะเป็นเส้นเลี่ยงเมืองนะครับบริเวณ เส้นรอบ เลี่ยงเมืองอำเภอเขมราฐนะครับรวมไปถึงนะฮะ บริเวณด้านข้างก็จะเป็นโรงเรียนเขมราฐพิทยาคมครับ สำหรับเส้นทางนี้ก็จะออกไปยังจังหวัดอุบลราชธานีนะฮะ เดี๋ยว ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับเดินทางนะครับไปเรื่อยๆนะครับทัวร์ อำเภอนะฮะ เส้นทางรอบข้างนะครับ ลักษณะของเมืองนะครับ บริเวณด้านข้างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับก็จะเป็น ที่สาธารณะนะครับ รู้สึกว่าบริเวณแถวนี้นะครับก็ มีประชากรนะครับย้ายออกมานะครับ ทำที่อยู่อาศัยนะครับ อยู่กันเยอะขึ้นพอสมควรครับผม มาขึ้นมาอยู่กันเยอะพอสมควรนะครับ บริเวณด้านนี้นะครับ เป็นเมือง ที่ติดต่อกับชายแดนนะครับอำเภอเขมราฐครับ สำหรับด้านหน้านะครับจะเป็นสะพานห้วยบางโกยนะครับ เป็น แม่น้ำกั้นนะครับ ระหว่าง ตัวเทศบาลตำบลเขมราฐนะครับแล้วก็เทศบาลตำบลเทพวงศานะครับ เป็นเส้นทางเป็นแม่น้ำกั้นนะครับระหว่างประเทศนะครับแล้วไม่โทษทีครับระหว่างเขตเทศบาลตำบลนะครับ อันนี้ก็จะ วิ่งออกมาเรื่อยๆนะครับ วิ่งออกมาเรื่อยๆไปยัง อันนี้จะเป็นเส้นเลี่ยงเมืองนะครับบริเวณเส้นรอบ เลี่ยงเมืองอำเภอเขมราฐนะครับรวมไปถึงนะฮะ บริเวณด้านข้างก็จะเป็นโรงเรียนเขมราฐพิทยาคมครับ สำหรับเส้นทางนี้ก็จะออกไปยังจังหวัดอุบลราชธานีนะฮะ เดี๋ยว ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับเดินทางนะครับไปเรื่อยๆนะครับทัวร์ อำเภอนะฮะ เส้นทางรอบข้างนะครับ ลักษณะของเมืองนะครับ บริเวณด้านข้างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับก็จะเป็น ที่สาธารณะนะครับ รู้สึกว่าบริเวณแถวนี้นะครับก็ มีประชากรนะครับย้ายออกมานะครับ ทำที่อยู่อาศัยนะครับ อยู่กันเยอะขึ้นพอสมควรครับผม มาขึ้นมาอยู่กันเยอะพอสมควรนะครับ บริเวณด้านนี้นะครับ เป็นเมือง ที่ติดต่อกับชายแดนนะครับอำเภอเขมราฐครับ สำหรับด้านหน้านะครับจะเป็นสะพานห้วยบางโกยนะครับ เป็น แม่น้ำกั้นนะครับ ระหว่าง ตัวเทศบาลตำบลเขมราฐนะครับแล้วก็เทศบาลตำบลเทพวงศานะครับ เป็นเส้นทางเป็นแม่น้ำกั้นนะครับระหว่างประเทศนะครับแล้วไม่โทษทีครับระหว่างเขตเทศบาลตำบลนะครับ อันนี้ก็จะ วิ่งออกมาเรื่อยๆนะครับ วิ่งออกมาเรื่อยๆไปยัง วันนี้วันศุกร์นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไป อาจจะเป็นภาพนะครับในลักษณะของการเดินทางนะครับผม เพราะว่าผม ทางเลี่ยงนะครับ เราจะเลี้ยวเข้าไปยังด้านข้างของตัวอำเภอนะครับ เข้าไปอีกด้านหนึ่งนะครับ อันตรายครับผมไม่ค่อยมีแสงไฟเท่าไหร่ ขับรถต้องระมัดระวังนิดหน่อยนะครับ เขมราฐออนไลน์นะครับขอจบทริป ในการทัวร์เพียงเท่านี้ครับผม เขมราฐออนไลน์นะครับขอจบทริป ในการทัวร์เพียงเท่านี้ครับผม